โอเคครับ เข้ามาอยู่ผมในเกม PixeI Painter นะครับ ก็เป็นเกมใหม่ที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะฮิตนะครับ เป็นเกมมือถือนะครับ สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอ stop คลิปไว้ก่อนนะครับ ขอไปหาห้องก่อนแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ โอเคครับ ก็เขามีโจทย์มาให้เราคือไก่นะครับ ก็โอเคครับ เราจะมาวาดไก่กันครับ ดูครับ ทุกคนเขาวาดอะไรก่อนครับ ดูครับ โอเคครับ โอ้ทุกคนเริ่มวาดกันแล้วนะครับ โอเคครับ เราลงมือกันเลยดีกว่า เดี๋ยว เวลาไม่ทันนะครับ แป๊บนึงครับ ผมขอลบก่อน เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะบังคับยากนะครับ ก็ใครๆที่เล่นช่วงใหม่ๆก็ อาจจะ แบบ งงๆนะครับ ว่าวิธีการบังคับมันเป็นยังไงครับนี่ครับเรากดปรับได้ครับโอเคครับ เดี๋ยวขอวาดใหม่ โอเคครับ ผมจะวาดเหมือนกอไก่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ โอเคครับไก่เราก็จะมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือเราจะวาดเป็นกอไก่เลยนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ที่จะวาดไก่นะครับโอเค ครับเวลาก็มีไม่เยอะครับ เราก็รีบวาดดีกว่าครับไม่มัวพูดเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เวลาเขาก็จะมีให้แค่2 นาที3 นาทีนะครับ แล้วแต่ครับ นี่ก็จะเป็นหงอนไก่นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมวาดตาก่อนนะครับ โอเคครับนี่ตาไก่นะครับ ไก่ผมก็อาจจะดูแปลกๆนะครับ แต่ว่าไก่เราต้องมีแบบอ๋อมีลายด้วยครับโอเคครับ อันนี้เราก็จะวาดมาตรงท้องนะครับ โอเคครับตรงนี้เราจะวาดปีกนะครับ ซึ่ง ใครหลายๆคนอาจจะถามว่านี่มันเกมเชี่ยอะไรนะครับ ก็ ลองไปโหลดมาเล่นดูนะครับ จะได้รู้ว่าเกมนี้มันวาดยากยากกว่าที่คิดนะครับ ก็เป็นเกม ไม่หัวร้อนนะครับ ก็เล่นเพลินดีนะครับ นี่ก็จะเป็นตีนไก่นะครับโอเคครับตีนไก่ผมก็จะเป็นเหมือนขาไก่นะครับโอเคนี่นะครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ โอเคครับไก่เราก็เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ผมว่าผมจะทำร้ายมันเป็นนึงครับ โอ้ไม่เอาดีกว่าครับเราเป็น เราจะทำเป็นไก่สีอะไรครับสีน้ำตาลดีนะครับ สีน้ำตาลผมว่าสีน้ำตาลไม่ค่อย work นะครับเอาเป็น ออกแดงๆหน่อยนึงดีกว่านะโอเคนะครับประมาณนี้ครับ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแดงจ้าดไปเลยครับ ตานี้เอาเป็นตาสีเทานะครับ ปากเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับ โอ้ครับนี่ครับเขาโอ้โหคนนี้วาดสวยมากครับโอ้โหเป็นไก่ที่ตายแล้วนะครับโอ้ยเดี๋ยว ขนตรงหางนี่ผมขอสีจ้าบจ้าบหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะวาดเป็นสนามหญ้านะครับก็อาจจะทำไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ไม่เล่นในโทรศัพท์นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะวาดยากนะครับ โอเคครับเวลาก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวผมเอาสีนี้ดีกว่าครับ โอเคครับเวลาจะหมดแล้วครับเวลาจะหมดแล้วอันนี้เป็นหญ้านะครับ เวลามันก็เห็น3 นาทีนะครับแต่ว่าแป๊บเดียวเองนะครับ แป๊บเดียวก็จะปาไปหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ โอเคครับแล้วตรงนี้เราก็จะทำเป็นข้าวเปียกนะครับ ข้าวเปียกที่เราใส่เข้าไปกินนะครับ โอเคครับ มาดูครับเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า โอเคครับไก่ผมก็โอ้ยเดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอีกตรงนี้ โอ้ยโอ้โหเกือบไม่ทันครับ โอ้โหไม่มีใครให้ของผมเลยครับผมคิดว่าอุ้ยของคนนี้ก็สวยครับ เอาให้คนนี้ดีกว่านะครับ ผมไม่มีใครเอาให้ของผมเลยว่ะ โอเคครับไม่เป็นไรนะครับ เราถือว่าโอเคครับโอ้โห ในนี้นะผมคิดว่าของคนนี้ครับสวยสุดแล้วครับโอเคครับให้คนนี้ไปนะครับ เอ้ยของเรายังมีติดรอบว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยเอาให้เราบ้างสินาย ผมคิดว่าของคนผมค่อนข้างที่ผมค่อนข้างที่จะชอบของคนนี้นะครับโอเคครับให้คนนี้ไปดีกว่าครับ ของคนนี้เขาค่อนข้างที่จะ ก็สวยครับ สวยตรงไหนวะ ไม่รู้ครับเขามาด้วยกันหรือเปล่าทำไมให้คนนี้ชนะครับ โอ้ผมให้คนนี้ดีกว่าคนนี้ความสวยครับผมว่าโอเคให้คนนี้นะครับ โอเคครับมาดูกันครับว่าสองภาพนี้ใครจะชนะนะครับ โอเคครับรอดูนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละครับชนะ โอ้จริงๆด้วยครับคนนี้เป็นคนชนะนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอ stop โอ้ยเดี๋ยวผมขอ stop คลิปไว้ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ก็โอเคครับโจทย์เขามีให้เราวาดเป็นโอเคครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับทุกคนก็คงจะรู้นะครับโอเคครับเราจะมาวาด หน้าเขาโอ้ยเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับลืมปรับสีนะครับ นี่ก็คือหน้าของคนนะครับโอเคนะครับ เราจะวาดก่อนนะครับแล้วค่อยลงสี โอ้เดี๋ยวนะครับโอเคครับวาดเสร็จแล้วค่อยมาลบก็ได้ครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะวาดเป็นแบบ ชุดราตรีให้เขาครับโอเคนะครับ ไม่ใช่ครับสีดำสิโอ้ย ประมาณนี้นะครับชุดราตรีครับโอ้โหไม่ใช่ครับ เอาเป็นชุดยังไงดีครับ นี่กันครับเป็นชุดเจ้าหญิงแล้วกันนะครับแต่ก็จะเป็นเราผมจะวาดหน้าเป็นผู้ชายนะครับ โอเคนะครับโอเคครับแป๊บนึงนะครับ ก็คนตั้งนะครับเขาบางทีเขาค่อนข้างที่จะเรื่องเยอะนะครับ กว่าเขาจะเลือกได้ครับบางทีมันรอนานผมก็เลย ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราจะวาดเป็น นี่นะครับกระเทยนะครับกระเทยมีกล้ามด้วยดีกว่าไหม เฮ้ยไม่เอาดีกว่าครับกระเทยมีแบบ แขนเพียวๆพอครับโอเคนะครับ ผมวาดค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเคครับตรงนี้ก็จะทำเป็นกระโปรงให้เรานะครับ เป็นอย่างนี้วาดยากนะครับ ถ้าเกิดได้ลองมาวาดแล้วคุณจะบอกว่าโอ้โห คือช่วงแรกๆผมนี่โคตรเอ๋อแดกเลยนะครับวาดรูปนะครับ เราจะทำให้เขาเป็นชุดสีชมพูนะครับ โอเคครับเราจะลงสีนะครับโอเคครับตรงนี้เราก็จะทำเป็น สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอลบไปก่อน โอเคครับเราทำเป็นสีเข็มขัดของเขาเราจะทำเป็นสีเหลืองครับ โอเคครับนี่โอ้ยเร็วรีบทำรีบทำเดี๋ยวหมดเวลา ชุดตรงบนนี้เราจะออกเป็นสีนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะมาทำเป็นผู้ชายโอ้ยไม่ใช่ครับแป๊บนึงครับผมทำไม่ผิด นี่ครับโอเคครับโอ้ยเดี๋ยว ผมขอวาดใหม่ครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาครับผมยังวาดทรงผมไม่เสร็จเลย โอเคครับแล้วผมก็จะประมาณนี้ครับ เอ้ยหัวเป็นสีเหลืองหัวเป็นสีเหลือง โอเคครับเราจะวาดตาครับโอ้โหครับตอนนี้ครับเวลาจะหมดแล้ว ปากเขาเราจะเป็นสีชมพูนะครับ โอเคครับโอเคครับผม โอเคครับ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับโอเคตรงนี้โอเคเสร็จแล้วครับโอเคครับ เสร็จพอดีเอ้ยยังครับยังอีกหน่อยนึงครับอีกหน่อยนึงตรงนี้ครับ โอเคครับโอ้เสร็จพอดีครับ โอ้โหกระเทยของแต่ละคนนะครับ ผมคิดว่า อันนี้ไม่ ไอตัวอะไรไม่รู้นะครับอันนี้คือ เอาเอ้ยผมไม่ให้คนผิดครับโอ้โหให้เป็นน่าจะเป็น นมนะครับนม โอเคครับจะมีให้คุณให้ของเราบ้างไหมโอเคครับมาหนึ่งดวงโอ้โหครับ เราไม่สามารถให้โอ้โหมาห้าดวงครับโอ้โหตอนนี้ครับ ของเรานี่ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะครับ5ดวงนะครับ โอเคโอ้โห ผมคิดว่า อันนี้เอาให้ใครดีครับ ให้คนนี้ไปอะไรนะครับอี โอ้โหครับดูเขาวาดนะครับ บางคนเขาก็เน้นเอาหานะครับโอเคครับของเราก็ ติดเข้ามานะครับแต่ ผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่างั้นผมให้คนนี้นะครับผมคิดว่าคนนี้เขาทำสวยอยู่นะครับโอเคครับของเราก็มา2ดวงเหมือนกันนะครับ ต้องมาตัดสินกันนะครับว่าใครจะได้ชนะเลิศนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มีของผมกับ ของอีกคนนึงนะครับก็ผมไม่สามารถให้ตัวเองได้ผมก็จะให้เขาไปนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมมีแต้มนำอยู่1แต้มนะครับมาดูกันครับว่าใครจะชนะนะครับ โอเคครับก็ผมเป็นคนชนะนะครับตอนนี้ก็ อัดไป10นาทีแล้วนะครับก็พอแค่นี้นะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับใครที่อยากโหลดก็ไปสามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ ไฟก็ไม่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ